ชูตาชาแนล
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องซุก้า Channel ทั่วโลกสุผู้สุคนค่ะมาพบกับช่องซุก้า Channel อีกแล้วค่ะ เมื่อนี้มากับลูกสายคือเก่าพามากินนี่ค่ะตำกุ้งสด เอ้ยตำกุ้งสุกค่ะ เว้าผิดเว้าถูก จ้า ตำอยู่ในครัวแล้วกินอยู่นี่เลยค่ะ
ตั้ม
กินกันเลยจ้า
อืม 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 妈妈出差。妈妈出。
น้ำส้มตำลาบ
嗯，出差。嗯。妈妈出的。
อืม
妈妈出老弟弟。
อืม
妈妈出老弟弟。
มาชุ ตำกุ้งสุก
妈妈出在不出。妈妈出差。
อืม ได้ทั้งกุ้งใหญ่กุ้งน้อยผสมกันจ้ะ
妈妈出ล
อืม กุ้งใหญ่มันเบิดก็เลยเอากุ้งน้อยผสมจ้ะ วันนี้ฝนตกแล้วค่ะตอนคืน เย็นแล้ว อาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้ยร้อนว่าสิ อืม นั่งดีๆ นั่งลง
อืมทับนั่นโน
อืม อืม นั่งลง
นาโน นาโนค่ะ Um. Um.
มะเขือเทศ กินเพี้ยวๆว่ากินได้เอามาใส่ตำมะกอนตำตำมะฮุ่งนะคะกิน แซ่บครับ เบิดแล้ว อันนี้คือลูกชิ้นปลาค่ะชิ้นปลาทอด คนมาเลเซียเอิ่นว่า กระโปะค่ะ อืม เหม็นพักมามาเลย อืม
มามาชุใช่
อืม ลูกอะไร อิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายตามิง บ๊ายบายหนูไม่บ๊ายบายหรอครับ
บ๊ายบาย